โอเคอ่ะนะครับแล้วมาดูกันว่าในรอบนี้เนี่ยนะครับราคาหุ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่พอเวลามันหลุด หนึ่งพันสามร้อย ลงมาเนี่ยนะหุ้นตัวไหนนะครับที่มันมีความน่าสนใจในการกลับเข้ามาทยอยสะสมนะครับตัวแรกก่อนเลยนะครับผมขอมองมาที่ในฝั่งของตัว Bluebik นะครับก็เปิดชาร์ตให้ดูสั้นๆนิดหนึ่งนะครับราคาหุ้น Bluebik เนี่ยนะครับนับตั้งแต่ในช่วงของเอ่อปลายไตรมาสหนึ่งนะครับราคาหุ้นก็ปรับตัวลงมาอย่างมีนัยยะนะครับจากบริเวณประมาณหกสิบบาทนะครับลงมาอยู่บริเวณประมาณยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทนะครับก็เป็นเรื่องของผลประกอบการนะครับที่ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาบริษัท Tech Consult หลากหลายบริษัทนะครับงบไม่ดีแล้วก็ต้องมีการปรับเป้าลงหลายๆบริษัทนะครับล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา Bluebik นะครับได้มีการรายงานกำไรออกมานะครับอยู่ที่บริเวณประมาณสี่สิบเอ็ดล้านบาทนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการปรับตัวลงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งก็ in line กับที่นักวิเคราะห์แล้วก็ทางคุณอาร์มเนี่ยได้มีการประมาณการกันไว้นะครับแน่นอนครับโปรเจกต์หลักๆนะครับก็เป็นเรื่องในฝั่งของทั้งพรบงบประมาณที่มันขาดหายไปนะครับโปรเจกต์ไม่เดินนะครับแล้วงานภาครัฐงานภาครัฐเนี่ยไม่ต้องพูดถึงก็หายไปนะครับแล้วก็งานภาคเอกชนก็ delay ตามงานภาครัฐไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเรามีการพูดคุยกับทางผู้บริหารนะครับแล้วเราก็มีการปรับประมาณการต่างๆนะครับเราประเมินว่ามีโอกาสที่ earning จะ bottom out นะครับใน คิว สอง แล้วมีโอกาสที่จะเกิด V-shape recovery ในไตรมาสสามนะครับเนื่องด้วยเหตุผลว่าในไตรมาสสองเนี่ยนะครับถึงแม้บริษัทเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการรับรู้รายได้แต่การเซ็นงานผ่าน backlog นะครับทำได้สูงถึงนะครับระดับ record high นะครับต้องบอกว่าระดับ record high ของบริษัทอยู่ที่บริเวณประมาณเอ่อหกร้อยเก้าสิบล้านบาทขึ้นเป็นประมาณเก้าร้อยล้านบาทนะครับหมายถึงว่าไตรมาสสองถึงแม้ พี แอนด์ แอล ยังไม่ได้บันทึกว่ารายรับกับกำไรลงมาแต่เป็นการเซ็นงานในช่วง คิว สอง ตอนปิดไตรมาสที่กำลังจะมาส่งสัญญาณแล้วก็กำลังจะมา book ในช่วง คิว สาม เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าระดับงานของเขาที่เขาเซ็นเนี่ยขึ้นจากหกร้อยเก้าสิบล้านเนี่ยขึ้นเป็นประมาณสักเก้าร้อยล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คิว สาม เป็นต้นไปพรบงบประมาณมาแล้วงานเอกชนกลับมาเดินเหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาหุ้นซึ่งยังไม่ได้ฟื้นตัวนะเรามองว่ามันมีโอกาสในการฟื้นตัวนะแล้วถามว่า คิว สาม เนี่ยเรามองกำไรประมาณไหนเมื่อเทียบกับ คิว สอง ที่ประมาณสี่สิบล้านนะครับเรามองว่ามีโอกาสที่จะออกมาเติบโตเท่าตัวนะครับจากสี่สิบล้านขึ้นเป็นประมาณแปดสิบล้านบวกลบ นะครับอันดับแรกเลยคือเรื่องแรกนะครับเอ่อเราจะเห็นอ่าเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของการกลับมารับรู้งานนะครับแล้วก็ one time one time ของเรื่องของ fixed cost ที่มันลงไปแล้วใน คิว สอง นะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ในส่วนของตัว คิว สาม นะครับคุณอาร์มก็บอกว่าอันดับแรกเลยนะคือ equity income เนี่ยนะครับน่าจะเติบโตนะครับจากประมาณสัก สิบ กว่าล้านขึ้นเป็นประมาณสัก ยี่สิบ กว่าล้านนะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยมีเริ่มมี economy of scale จากการที่ backlog เนี่ยใกล้ๆแตะพันล้านแล้วด้วยนะครับเวลา backlog เนี่ยใกล้ๆแตะพันล้านแน่นอน economy of scale มันจะเริ่มเกิดขึ้นนะครับซึ่งเราก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นตัวผลักดันให้กำไรของทาง Bluebik เติบโตเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายบริษัทนะครับที่ earning คิว สอง ไม่ได้ดีจริง แล้วหุ้นโดนทำโทษ แต่ คิว สาม บางตัวโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โต ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วราคาหุ้นยังไม่ได้สะท้อนเนี่ยมันมีโอกาสในการกลับมาทยอยสะสมได้นะครับก็คิดว่า น่าจะเป็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำว่ามีโอกาสที่จะกลับมา perform ได้นะครับก็แนะนำว่าวันนี้ถ้าจะหาหุ้นช่วงนี้นะครับในการทยอยสะสมก็ Bluebik นะครับก็จริงๆ พี อี เคยเทรดอยู่บริเวณประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เท่านะนะครับล่าสุดตอนนี้ถ้าเรานับในแง่ของ พี อี นะของตัว Bluebik นะที่เราคาดบนกำไรปีนี้สามร้อยล้านปีหน้าสี่ร้อยล้านเนี่ยนะครับกำไรเอ่อ พี อี ของ Bluebik เนี่ยปีหน้านะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ พี อี ลงไปเหลือสิบสี่เท่า Bluebik นะนี่คือเราเราปรับประมาณการแล้วด้วยนะหมายถึงว่าเรา downgrade earning ลงมาแล้วนะก็คือลงมาเหลือประมาณสักสามร้อยล้านในปีนี้แล้วก็สี่ร้อยล้านในปีหน้านะครับก็เรียกง่ายๆคือถ้าตลาดเปิดนะแล้วกลับมาให้ valuation ใหม่นะผมว่า Bluebik ก็น่าจะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่มันฟื้นไม่เพราะว่าตอนนี้ พี อี ของ Bluebik Tech Consult เนี่ยลงมาใกล้เคียงกับกลุ่ม เอส ไอ แล้วนะซึ่งจริงๆ Bluebik เนี่ยเขาทำ margin ได้ค่อนข้างดีกว่าในฝั่งของตัว เอส ไอ หลายตัวนะเพราะว่า gross margin ของเขาเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับ EBITDA margin ของเขาเนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับเมื่อเทียบกับตัว เอส ไอ นี่คนละเรื่องกันเลยนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน พี อี มาลงเท่ากลุ่ม เอส ไอ ผมว่ามันก็เหมือนกับมองเป็นแนวรับตรงนี้แหละนะครับยี่สิบห้าอ่าตรงประมาณสัก ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ บาทนะครับก็ ในเชิงของตัว valuation trading นะครับก็ดูจากดูจากในเชิงของตัวคำแนะนำซื้อก่อนนะในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยนะครับเรามองราคาของตัว Bluebik เนี่ยไว้อยู่ที่บริเวณประมาณ เอ่อเราทำ target price นะครับอยู่ที่บริเวณประมาณ สี่สิบหก บาทนะครับก็ upside ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับอ่ะนั่นก็คือตัวแรกนะครับตัวที่สองกันบ้างราคาปรับตัวลงมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือหนึ่งหุ้นอย่างในฝั่งของตัว ศรีตรังนะครับก็เป็นหุ้นที่ เรามีการ preview นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับอันนี้คือกราฟนะครับซึ่งถ้าคุณลองดูนะครับว่าราคาหุ้นเนี่ยนะครับมันปรับตัวลงมาตามราคายางเลยแต่ล่าสุดทิศทางของราคายางนี่ครับเห็นไหมครับว่าราคายางเริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับขึ้นมาอยู่บริเวณประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีการเดี๋ยวงบกำลังจะออกนะครับแล้วก็จะมีการพูดคุยประชุมกับทางผู้บริหารซึ่งเราคาดการณ์ว่าน่าจะ outlook นะครับ outlook น่าจะออกมาในเชิงบวกนะครับเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยเหมือนคล้ายๆสไตล์คล้ายๆกับ Bluebik เลยนะครับคือกำไร คิว สอง อาจจะยังไม่ได้โดดเด่นมากแต่ คิว สาม น่าจะเติบโตแบบโดดเด่นอย่างมีนัยสำคัญอย่าง Bluebik เนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิว สาม เมื่อเทียบกับ คิว สอง ในเชิงของ Q on Q เรามาดูศรีตรังถึงแม้ว่างบศรีตรังเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ออกนะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเรามีการประมาณการกำไรกันไว้นะครับว่าศรีตรังเนี่ยน่าจะอยู่กำไรของเขานะครับน่าจะอยู่บริเวณประมาณสัก สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ล้านใน คิว สอง ซึ่งถามว่าดีไหมก็อาจจะยังไม่ได้ดีมากยังไม่ได้สุด นะครับยังไม่ได้สุดนะครับเอาโทษทีเอาตัวเลขเป๊ะๆคือเราประมาณการกำไรไว้ที่บริเวณประมาณสองร้อยหกสิบล้านนะครับก็พลิกจากขาดทุนในไตรมาสหนึ่งที่หนึ่งร้อยแปดสิบมาเป็นกำไรประมาณสักสองร้อยหกสิบนะครับในช่วง คิว สอง แต่ถ้าเราดูจาก คิว สาม ซึ่งอย่างที่เราเช็คไปนะครับว่า อี ยู ดี อาร์ เข้าเต็มๆแล้วไม่ได้เลื่อนอย่างที่ทุกคนกังวลไว้นะอันนี้คือเรื่องแรกก่อนนะแล้ว Margin อี ยู ดี อาร์ confirm ว่าดีนะครับและในประเด็นที่สองนะครับความกังวลเรื่องของตัวตัวเขาใช้คำว่าความกังวลเรื่องของ อี ยู ดี อาร์ อันนี้ยังไม่ได้เห็นใน คิว สาม แล้วไม่ใช่แค่ว่าไม่ได้เห็นนะดีด้วยแล้วฟื้น Margin ขึ้นมาสูงด้วยนะครับแล้วก็ยอดขายยางของเขาหมายถึงว่ายางยางธรรมชาติทั่วไปของเขาเนี่ยก็น่าจะมีระดับ ยอดขายนะครับรวมถึง Margin ที่มันจะฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะได้สองมุมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราประมาณว่ากำไรที่เห็นสองร้อยหกสิบเนี่ยอาจจะเติบโตแล้วก็กระโดดขึ้นไปเกือบๆ เจ็ดถึงแปดร้อย ล้านนะ จากสองร้อยหกสิบเนี่ยนะครับในช่วง คิว สาม เนี่ยเราประมาณการยังเรายังไม่ได้ประมาณการแบบตัวเลขแบบ Official นะแต่เราดูจากทิศทางของ อี ยู ดี อาร์ ที่เพิ่ม Margin นะครับแล้วก็เราดูจาก Gross Margin ที่ว่าเอ่อ คิว หนึ่ง เนี่ยอยู่ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ คิว สอง เนี่ยน่าจะเห็นประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ คิว สาม ขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีสัก สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะเพราะมี อี ยู ดี อาร์ เข้ามาเป็นไตรมาสแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้คำว่าหนึ่งก่อนคือ Margin มาแล้วยอดขายมาเพราะฉะนั้นกำไรเนี่ยน่าจะเติบโตแบบก้าวกระโดดจากสักประมาณสักสองร้อยหกสิบขึ้นไปประมาณสักแปดร้อยล้านบวกลบ นะครับบวกบวกด้วยนะใช้คำว่าบวกบวกด้วยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ราคาหุ้นที่ราคาปรับตัวลงมานะครับแต่ยางฟื้นแล้วนะผมเชื่อว่าศรีตรังก็จะเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่น่าจับตามองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราหาหุ้นที่ earning คิว สาม เนี่ยเอาแบบเติบโตแบบเด่นๆเลยเนี่ยเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยก็คือบูบิกนะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือในฝั่งของตัวศรีตรังเป็นสองหุ้นที่น่าจับตานะครับส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้ต้องบอกว่างบ คิว สอง ดีอยู่แล้วนะครับแต่เชื่อว่า คิว สาม น่าจะ record high ต่อเนื่องนะครับน่าจะเห็น หกพัน บวกๆไปเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าราคาหุ้นที่ตอนแรกขึ้นไปสักหนึ่งร้อยห้าแล้วก็อ่อนตัวลงมานะครับผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะเดินหน้าทะลุหนึ่งร้อยห้าได้นะแล้วก็เป็นหุ้นกองหน้าของเรานะเรามีกองหน้ากองกลางกองหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูเป็นหุ้นสามตัวนี้นะความเสี่ยงสูงหน่อยราคาหุ้นมาเยอะขึ้นขึ้นมาเยอะแต่คิดว่าน่าจะไปต่อก็คือตัวเดลต้าส่วนราคาหุ้นลงมาแรงและยังไม่ได้ฟื้นตัวก็คือตัวศรีตรังกับบูบิกนะครับโอเคงั้นสุดท้ายนะครับผมมาวิเคราะห์ตัวหนึ่งก็คือเป็นหุ้นแนะนำที่เราเคยแนะนำไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ปรับมีการปรับตัวลงมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูดถึงเขาด้วยนะครับนั่นก็คือตัว บี อี เอ็ม นะครับเมื่อเช้านี้ผมพูดไปสั้นๆนะครับก็ผมอธิบายแบบนี้แล้วกัน นะครับว่าตอนนี้มันมีคือพอดีเมื่อวานเนี่ยโหนักนักลงทุนกองทุนโทรหาผมเยอะมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวนี้นะครับ มันมีข่าวเอาไปพูดกันถึงสองเรื่องนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยนะครับนั่นก็คือเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับที่คนบอกว่าเฮ้ยเบมจะไหวหรือเปล่านะครับว่าจะมีเอ่อจะมีในฝั่งของตัวเงินลงทุนเนี่ยถึงไหมเนี่ยที่จะต้องลงทุนประมาณแสนสามหมื่นล้านนะครับเพราะว่าตอนนี้ Net ไอ พี ดี ของบริษัทเนี่ยอยู่บริเวณประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับส่วน Covenant เนี่ยอยู่ประมาณ สองจุดห้า นะครับแต่ผมว่าเรื่องนี้หลายคนเข้าใจผิดคือต้องบอกว่าจริงไหมที่มันจะมีการ book asset กับ liability แสนกว่าล้านนี้เข้ามาคือจริงแต่ต้องบอกว่าเงินลงทุนจริงๆที่เบมเขาเอาไปใส่เนี่ยนะครับมันจะอยู่บริเวณประมาณ สามหมื่น กว่าล้านนะครับอีก เก้าหมื่น กว่าล้านเนี่ยมันเอามาพักไว้อยู่ใน balance sheet กับ liability จริงแต่ว่ามันจะเป็นการพักไว้เฉยๆและเป็นการจ่ายเงินคืนของค่าก่อสร้างจากรฟม.
มาที่ BEM แล้ว BEM ไปจ่ายคืนแบงก์กรุงเทพนะครับไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้อง book ทั้งแสนสามนี้กลายเป็น net ดี อี ที่มันจะทะลุ covenant สองจุดห้า ขึ้นไป แล้วทำให้บริษัทมีความเสี่ยงในเรื่องของฐานทุนไม่ใช่นะหลายคนจะเข้าใจผิดเรื่องนี้นะเพราะว่าเวลาการวางบันทึกบัญชีเนี่ยนะครับมันเป็นแบบหนึ่งแล้วเวลาการจ่ายเนี่ยก็คือสมมุติว่าเช้าวันนี้รฟมจ่ายเงินค่าก่อสร้างมา เก้าหมื่น กว่าล้านรายวันนะรายวัน ห้าหก ปีเนี่ย BEM ก็จะจ่ายคืนวันนั้นเลยไปที่แบงก์กรุงเทพนะเพราะฉะนั้นเนี่ย net ไอ บี ดี ของ BEM ที่พักอยู่บนก้อนนี้เวลาเป็น additional ที่ขึ้นมาจาก หนึ่งจุดเจ็ดหก เนี่ยมันจะนับเฉพาะก้อน สามหมื่น กว่าล้าน มันจะไม่ใช่ เก้าหมื่น ล้านตรงนี้ แล้วคนบอกว่ามันจะทะลุ สองจุดห้า แล้วมันจะเพิ่มทุนไม่ใช่ นะครับ เรื่องที่สองนะครับนั่นก็คือในประเด็นที่เกี่ยวข้องนะครับกับในฝั่งของตัว double deck นะครับที่ตอนนี้หลายพอเวลามันทุกๆการต่อสัมปทานนะครับไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นทางด่วน ไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นโรงแรมอย่างแกรนด์ไฮแอทอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อย่างในฝั่งของเขื่อนแล้วหลายๆอย่างเนี่ยเวลาการต่อมันก็ต้องมีการเจรจากันอยู่แล้วนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าสมมุตินะสมมุติก่อนว่าไม่ได้มีการเจรจาแล้วก็delay แล้วก็เลื่อนออกไปราคา valuation ของ BEM ก็จะอยู่บริเวณประมาณ สิบบาทห้าสิบ ถึงประมาณสัก สิบสอง บาท จากที่นักวิเคราะห์ประมาณการอยู่แล้ว ไม่ได้มีใครใส่ในประมาณการนี้เลยนะครับส่วนถามว่า additional upside จากเรื่องของเรื่องนี้นะครับเรื่องของการต่อสัญญาสัมปทานทางด่วนนะครับมันจะอยู่บริเวณประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ปี แล้ว BEM ต้องใส่เงินเข้าอีกประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านในการก่อสร้างทางด่วนนะครับเมื่อแลกกับการต่อสัมปทานทางด่วนแล้วก็ลดค่าทางด่วนลงมาจาก เก้าสิบ บาท ลงมาเหลือ ห้าสิบ บาทไอ้ valuation ตรงนี้จะอยู่บริเวณประมาณ สอง บาทถึงสองบาทห้าสิบนะครับแต่ไม่มีใครรวมเลยนะเพราะคนยังไม่รู้เลยว่ามันจะเจรจาเมื่อไหร่แล้วออกมาเป็นเทอมยังไงแต่เมื่อเมื่อวานนี้ก็จะมีอีกหนึ่งข่าวก็คือสองข่าวก็คือหนึ่งคือฐานทุนสายสีส้ม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของความกังวลจากเรื่องของตัวการเจรจาที่อาจจะแบบล่มหรืออาจจะ delay ซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยนะยังไม่เห็นเลยว่าใครเป็นคนให้ข่าวนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการอธิบายภาพว่าราคาหุ้นเมื่อวานนี้มันกดลงมา เจ็ด บาท เรามองว่าต่อให้ไม่มีเรื่องนี้ราคาหุ้นมันก็ target price ก็จะวางไว้อยู่ที่ประมาณบริเวณประมาณสิบบาทห้าสิบถึงสิบสอง บาทบวกลบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าเรายังมองเป็นการเปิดโอกาสในการกลับมาสะสมยิ่งราคาหุ้นลงมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอลงรายละเอียดเรื่องหุ้นเยอะหน่อยนะครับนั่นก็คือ หุ้นที่ลงมาแรงนะครับและคาดว่าน่าจะเห็นสัญญาณการฟื้นตัวนะครับนั่นก็คือหุ้นบลูบิกซึ่งเป็นหุ้นแนะนำของเราในวันนี้นะครับแล้วก็ศรีตรังนะครับที่เราคิดว่ากำไรสองตัวนี้ในในในช่วงของ คิว สาม เนี่ยน่าจะเติบโตมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ BEM เอง ซึ่งเราคาดการณ์ว่า earning จะมีการรายงานก็น่าจะ เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทบวกลบ ส่วน คิว สาม เนี่ยเป็น seasonal high ของการเปิดเทอมน่าจะสูงกว่า คิว สอง ด้วยนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าหุ้นที่ earning ดีนะครับแต่มันมีข่าวแบบไม่ได้เป็นความจริงที่มันกดราคาหุ้นลงมา ก็เป็นการเปิดโอกาสในการทยอยสะสมนะครับ